มาดูนะครับข้อสุดท้ายละนะข้อนี้ต้องอ่านระมัดระวังนิดหนึ่งนิกกี้แบ่งเวลาเพื่ออ่านหนังสือเตรียมสอบสี่วิชานะครับคณิตเคมีฟิสิกส์ชีวะนะโคตรยากทั้งนั้น ในเวลาในเวลาสามวัน นะจันทร์อังคารพุธ สงสัยจะสอบพฤหัส นะครับประโยคนี้แหละที่บอกต้องอ่านดีๆ โดยแต่ละวิชาจะอ่านเพียงครึ่งวันในช่วงเช้าหรือช่วงบ่าย นะครับ ของวันใดวันหนึ่งเพียงวันเดียวนะไอ้สองเพียงนี่แหละ ที่ต้องระวัง โดยมีเงื่อนไขดังนี้นะครับทุกวันต้องอ่านหนังสืออย่างน้อยหนึ่งวิชา นะครับเคมีต้องอ่านก่อนวันพุธอ่าไอ้เคมีนี่ตัวปัญหา นะครับถามว่าจะจัด วิธีการอ่านหนังสือได้กี่วิธี นะครับอ่ะเรามาสมมุติก่อน สมมุติว่าเดี๋ยวกันนะ อันนี้ปัญหาเลย เคมีต้องก่อนวันพุธ งั้นเคมีต้องจันทร์อังคารเท่านั้น บางคนถามว่าอย่างนี้ได้ไหมพี่ เคมีเคมี นะครับคือคำว่าหรือเนี่ย ฉันหรือเธอไปดูหนัง ฉันไปดูเธอไม่ไปเธอไปดูฉันไม่ไป เราไปพร้อมกันทั้งคู่ก็ได้ แต่พอมันมีคำว่าเพียงนี่เลยไม่ได้ นะคืออ่านแค่ครึ่งเช้าหรือครึ่งบ่ายเพียง ช่วงเดียวเท่านั้นห้ามอ่านสองช่วง นะเอาตรงนี้ให้เก็ตก่อน นะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นแบบนี้ อ่านเคมีเช้า นะคราวนี้เพียงวันเดียวหนูจะมาอ่านเคมีวันอังคารอีกรอบหนึ่งเนี่ยก็ไม่ได้ เข้าใจป่ะเพราะว่าเพียงวันเดียวโอ้โหเห็นนะ ไอ้สองเพียงนี้มีปัญหาเยอะ อย่างนี้ได้ครับ อ่าฟิสิกส์ คณิต อย่างนี้ได้ นะแต่จะมาชีวะข้างล่างได้ไหมเอออย่างนี้ก็ยังได้นะ เพราะว่าช่วงเช้ากับช่วงบ่ายคนละวิชา เก็ตไหมลูก นะทำความเข้าใจกับคำว่าเพียงสองคำนี้ให้เรียบร้อยก่อน เอาละเรามาดูพร้อมกัน นะครับจะจัดการอ่านหนังสือของนิกกี้ได้กี่วิธี อย่างแรกมันมีคำว่าอย่างน้อย นะเวลาเจออย่างน้อยอย่างมากพี่แนะนำให้ทำวิธีนี้ นะครับเพราะฉะนั้น จำนวน วิธี การ จัดตาราง ก็จะเอาวิธีทั้งหมด ลบด้วย วิธีที่ บางวันไม่อ่านหนังสือ เคยคิดแบบตรงข้าม หันปะ มาดูวิธีทั้งหมดก่อน พี่หนึ่งเคยบอกแล้วว่าเวลางานมีหลายๆขั้นตอนเนี่ย ให้ทำขั้นตอนที่มีปัญหามากสุดซะก่อน นะครับปัญหาไอ้เจ้าปัญหาคือวิชาเคมี เลือก ช่วง เวลา อ่าน ให้ เคมีให้วิชาเคมี ไอ้เคมีเจ้าปัญหา เคมีเลือกได้กี่ช่วงเวลาครับสี่ถูกไหม เราต้องอ่านอ่านก่อนวันพุธอาจจะเลือกเช้าจันทร์เช้าจันทร์บ่ายอังคารเช้าอังคารบ่าย เลือกได้สี่วิธี อ่านปะ ต่อมา จะเคมี เอาโทษจะคณิตจะเคมีจะฟิสิกส์ไม่มีปัญหาเลย นะอันเนี้ยหนูให้เป็นเลือกช่วงเวลาให้คณิตก็ได้ และนี่คือเลือกช่วงเวลาให้ฟิสิกส์ เลือกช่วงเวลาให้ชีวะ ทันไหมครับเคมีเจ้าปัญหาเลือกได้แค่สี่ช่วงเวลาสมมุติ เคมีเลือกจันทร์เช้าไปแล้ว ทันไหม คณิต ก็เลือกได้ห้าช่วงเวลา ก็เป็นห้าวิธี ทันปะ อ่ะสมมุติ คณิตเลือกตรงนี้ ต่อมาเลือกช่วงเวลาให้ฟิสิกส์ฟิสิกส์ก็จะเหลือ เลือกได้สี่วิธี นะอ่ะฟิสิกส์วันพุธบ้างก็ได้ เพราะเคมีอย่างเดียวที่ต้องอ่านก่อนวันพุธนี่ฟิสิกส์ เห็นปะต่อมาเลือกช่วงเวลาให้ชีวะชีวะก็เลือกได้สามช่วงเวลาจบนี่คือวิธีทั้งหมด นะครับ วิธีที่บางวันไม่อ่านหนังสือเลย วิธีที่ บาง วัน ไม่อ่านหนังสือ ก็จะแบ่ง ออกเป็น สามกรณีก็คือ ใช้คำว่าอะไรดีไม่อ่านเลยวันจันทร์ ไม่อ่านจันทร์บวกไม่อ่านอังคาร บวกไม่อ่านพุธ อ่ะดูต่อ ไอ้ตารางนี้ต้องเอาไว้ก่อน เออเมื่อกี้คูณก่อนคูณก่อนไหมเลขก็ไม่เยอะ สี่ ห้า ยี่สิบ ยี่สิบคูณสิบสอง ได้สองร้อยสี่สิบ นะครับมาดู ถ้าวันจันทร์ไม่อ่านหนังสือเลยงานยังคงมีสี่ขั้นตอนเหมือนเดิมนะลูก นะ ก็คือเลือกช่วงเวลาอ่านให้เคมี นะอันนี้ต้องทำก่อน นะเพราะว่าเวลางานมีหลายๆขั้นตอน นะคิดว่าพูดไปหลายครั้งแล้วอะนะอีกครั้งก็ได้ เวลางาน มี หลายขั้นตอน นะครับ ให้ทำ ขั้นตอน ที่มี ปัญหา มากสุด ก่อนเสมอ นะครับ ถ้าไม่อ่านวันจันทร์นะโอ้วันจันทร์ฆ่าทิ้งละ ฉันจะไม่อ่านหนังสือวันจันทร์ ทันปะแปลว่าเคมีก็เลือกได้แค่สองช่วงเวลาคือไม่อังคารเช้าก็อังคารบ่าย นะงานยังคงมีสี่ขั้นตอน เห็นปะ สมมุติ เลือกเคมีอังคารเช้า คณิตก็เลือกได้สามช่วงเวลา วันจันทร์ห้ามเลือก นึกภาพออกปะฟิสิกส์ก็สองชีวะก็หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง อ่านไหมลูก อารมณ์เดียวกัน อ่ะเขียน ถ้าไม่อ่านอังคาร ไม่อ่านหนังสือวันอังคาร แล้ววันอังคารกากบาททิ้ง เคมีมันก็เลือกได้สองช่วงเวลาคือไม่จันทร์เช้าก็อังคารเช้าไม่โทษไม่จันทร์เช้าก็จันทร์บ่าย นะคณิตก็สามฟิสิกส์ก็สองเคมีก็หนึ่ง ต่อมาถ้าไม่อ่านวันพุธ วันพุธกากบาทไว้อย่างนี้เคมีเลือกได้สี่ช่วงเวลาเลย นะคณิตสาม นะฟิสิกส์สองชีวะหนึ่ง พอ get ไหมลูก นะงานขั้นตอนไหนมีปัญหามากกว่าต้องทำก่อนเสมอ หก สอง สิบสอง หก สอง สิบสอง หก สี่ ยี่สิบสี่ รวมกันตอบเท่าไหร่เนี่ย แปดใช่ป่ะอันนี้สี่จบมันคำตอบสุดท้ายก็ตอบสองร้อยสี่สิบลบ สี่สิบแปดเหลือเท่าไหร่หนึ่งร้อยเก้าสิบสองจบ ไม่ง่ายนะลูก นะบอกเลยข้อนี้ไม่ง่ายนะเขียนตารางตัวนี้ออกมาดูก่อนจะดีมาก พอได้ไหมลูกและอย่าลืม keyword เวลางานมีหลายขั้นตอนให้ทำขั้นตอนที่มีปัญหามากสุดก่อนเสมอ พอได้ไหมลูก นะครับและ keyword อีกคำหนึ่งอย่างน้อยเจอคำว่าอย่างน้อยอย่างมากเนี่ยเรานิยมใช้วิธีเอาวิธีทั้งหมดลบวิธีตรงข้าม อ่ะลอกให้เรียบร้อยครับข้อนี้ต้องถือเป็นข้อยากเหมือนกัน